ถ้าอยากได้ skin สวยๆ ตัวละครเก่งๆ แต่ไม่อยากเติมแพงแล้วก็ต้องนี่เลย ร้าน PowerPay เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถโทรสอบถามหรือทักทางเพจ Facebook ไปได้เลยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะมาเปิดกาชาครับ ตัวละคร SR ตัวใหม่นะ ในซีรีส์สาวน้อยนักปรุงยานะครับ นั่นก็คือน้อง Lila นะครับผม คนนี้นะเนี่ยคนนี้นะ เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวเขาเรียกว่า meta เลยนะครับ ของเกมนี้เลย เป็นตัว damage เป้าเดี่ยวนะครับ สีฟ้านะที่แบบ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ใครที่มีเพชรเหลือหรือว่ามีตั๋วแดงเหลือเนี่ยรบกวนแลกไว้เลยนะครับ เปิดน้องให้ได้นะ ใช้ยาวๆครับ ตัวเนี้ย ยาวๆเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะทำพวกอาวุธ 30 อะไรยังไงก็ ต้องดูอีกทีนึงนะครับว่าเปิดได้กันกี่ roll แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดทำอาวุธ 30 เนี่ย อย่างน้อยต้องเปิด stage 4 นะครับ แล้วก็ต้องไปเติมเพิ่มนะ ไปเติมเอาเศษเพิ่มนะครับ ส่วนใครที่ทำอาวุธ 20 ก็เปิด stage 4 เช่นกัน แล้วก็ไปเติมแพ็ค 4.99 เหรียญครับ หรือจะเปิด 110 roll ก็ได้ ส่วน skill เนี่ย ใครอยากทำน้องเต็มเนี่ย ถ้าเกิดแค่น้องคนเดียวเนี่ย เอาแค่ stage เท่าไหร่ก็ได้ครับ มันก็เพราะมันมีแจกในกิจกรรมอยู่แล้ว 34 ไอตัวชิปตัวเนี้ยนะครับ ก็ทำน้องเต็มได้เลยนะถ้าจะเอาน้อง Lila ด้วยไอ้ไลซ่าด้วยเนี่ย จะต้องเปิด stage 6 นะ แล้วก็ไปเติมเพิ่มด้วยนะครับ อ่ะโอเคก็เกริ่นกันคร่าวๆแล้วนะ สำหรับตัวละครทั้งคู่นะครับ โอเควันนี้ ขอดวงนะฮะ ทุกคนส่งกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม เปิดน้อง Lila นะฮะ ถ้าจะให้ดีขอ ภายใน 40 โรจะดีมากนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราแลกไอตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตัวตั๋วนะครับ ตัวตั๋วก็ใช้ตัวสีแดงครับแลกได้นะ เราแลกไว้ 4 ใบแล้วกันนะ จุดนี้ นะครับ โอเค ขอกำลังใจด้วยครับทุกคน น้อง Lila ต้องมาหาพี่นะครับวันนี้ เอาแล้วนะ พร้อม 3 4 ไปฮะฮึบ10 โลแรก โอ้ทองมา เอาแล้วยังไงสิ ตัวที่เท่าไหร่7หรือ8 นี่แหละอุ้ยได้โกย่าด้วย
ごきげんよう、指揮官さん。ピューリファイアの
魔法の杖で希望のあたしはタチキャットケイティ。指揮官こんちは。
AG06A コント船内施設の特許情報をしっかり読んでいるのであれば。
เอาละครับประมาณน่าจะตัวที่7 หรือ8นี่แหละ โอ้โหเซริอุสหลุดเลทนะเนี่ยดออาร์มี่โอ้โหมาก็รู้เลยว่าเป็นเซริอุสนะฮะ
アカデミー・オブ・ドールズ、ドールズアーミー所属、シリウスでございます。
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาทำแรงได้เอาทำแรงได้
あなたが艦隊の指揮官ですか？
เอ
あなたのことは
้ยแหมหลุดเลทนะครับผม
教官から伺いました。
よ、ガビアリスのグリアだ。
ได้น้องเกียร์มาแล้วด้วย
私はザ・サクラ。
อาริสยังไม่เห็นเลย
ごきげんよう、指揮
โอ้โหเป็นซีริอุสนะครับ10 โลแรก เอาละ ต่อนะครับโลที่20ครับทุกคน เอาละครับรอบนี้แหละ น้องไลล่างัดทองมาเลยฟึบเอาสัก3ตัว <laughs> ขอเยอะไปปะ ลุยครับโลที่20โอ้ยอันนี้ขาวฮะ ขออาริสได้ไหม
報告。
ขออาริสได้ปะ
あ、
世界
船内
อาริสนี่ออกยากนะจริงๆ
毎度。ハロー、指揮官。
ถ้าได้จะดีมากเลย
私はファイヤボブキャットショー。報告します。
私はザ・ハルピ。
初めてお会いし。
โอ้ยแองเจลิก้านะครับ ยังไม่ได้น้องอลิสอ่ะ ไม่เป็นไร20 โลผ่านไปนะครับผมยังไม่มานะครับน้องไลล่า มีลางสังหรณ์ว่าโลนี้แหละต้องมาแล้วน้องไลล่าเนี่ย อาเทลิเย่ต้องมาแล้วจุดนี้ เอาละครับโลที่30ครับขอกำลังใจด้วยทุกคนฮึบ มา จุดนี้ ฮึชื่อ สีทองโอ้ฮือขาวเลยเหรอ <laughs> โอ้ยม่วง
ご主人様、
โอ้ม่วง 3ตัวนะ
私はキャロ
アイリス・ナイト。
ボブキャット報告。チース指揮、私
โอ้ยมีตัว3ดาวที่ยังไม่ได้ด้วยอ่ะ
世界ではじめまして。
ขอน้องอลิสตัวหนึ่ง
報告。
報告。
โอ้อลิสไม่ออกอ่ะ
アカデミー・オブ・ドールズ。
ต้องรอต่อไปสินะ เอาล่ะทุกคน30โลไปแล้วนะครับออก1ทอง อันนี้โลที่40แล้วนะฮะ น้องไลล่าหนูต้องมาแล้วลูกจุดนี้ โลที่40ฮึบ มา เอ้ยทองมาแล้ว ตัวสุดท้ายเลยโอ้ยตัวเดียวนะเนี่ยแหมทอง
私はファイアストーマイナーの
มาพร้อมอลิสด้วยเลยปะล่ะ
アル船内施設の特許上。
報告します。
報告。
โอ้ยตัวนี้มาบ่อยจัง
アカデミー・オブ・ドールズ第一期卒。
วาเลเรียเนี่ย
世界で私はザ・サクラ。
やあ、
โอ้คูรุมิอีกแล้ว
私はザ・
シースー指揮官。
เอาละครับมาลุ้นกันนะฮะจะเป็น
私は、はじめまして。
น้อง Lila หรือเปล่าครับ
オートルナエアボンディビジョン。
และก็คือ หลุด rate
こんにちは、指揮官。
โกสเหรอ
本日からそちらの艦隊に配属されることになった
โอ้โหเป็นโกสนะไม่เป็นไรยังไม่เคยมีครับ โอ้โห
オートルナエアボーン。
โอเคโอเคโอเคหลุดยับยับเลย40 โลได้ทอง2นะครับอ่ะเดี๋ยวแลกเพิ่ม เอา แลก2แล้วกัน แหมถ้ามา stage 6นี่ก็ดีนะ ได้ทำ skill นิดนึง นะครับเอาละต่อไปครับ roll ที่50ทุกคน ขอให้มาครับขอให้มาครับน้อง Lila อย่าหลุด rate เอาละนะ น้อง Lila ฮึบไปครับ roll ที่50ชวบ ขาวโอ้โหอลิสด้วยกัน
型式番号。
シグナス。
魔法型式番号 F C。
私はファイアストーマ
อลิสละกันนะอลิส4ดาวอะโอ้โหโรสแมรี่อีกแล้ว
毎度。私、オートルナの。はじめまして。
私はAG04。
โอ้ 04โอ้โหเศร้าเลยอลิสไม่มาเลยอะ
世界初の。
โอ้โห50 โลแล้วนะครับทุกคน เอาละครับ roll ที่60แล้ว น้อง Lila จ๋าหนูมาหาพี่ roll นี้เถอะนะ จะ perfect มากลูกเอ้ย please เอาละครับทุกคน roll ที่60ฮึช ต้องมาแล้วล่ะ โอ้โหขาวจ่อง <laughs> โถ ม่วง2เองเหรอโถย
世界ではじめ、型式、報告、型式、
ロードドゥール。
指揮官こんにちは。
อลิสมา
報告。ガードスパイダー、
โอ้โหเฟดี้อ่ะ
フェーディだよ。
โอ้ยคอเล็ก
私はザ・ハルピーユに所属するコラ。
อลิสไม่ออกเลยอ่ะเฟดี้อ่ะ เอาละฮะก็ ถ้ามาจุดนี้ก็ต้อง stage 9แล้วแหละเอาจริงนะ มาอีก3น้อง stage 9แล้วครับเผื่อลุ้นได้ rank 1นะถ้าได้ rank 1จะดีมากเลย นะครับเอาละ roll 70ครับทุกคน น้อง Lila หนู มาพร้อมอลิสเลยนะจุดนี้ ฮึบมา170ครับ สีทองมาสัก3ตัวลูก เอ้ยมาแล้วทอง ยังไง โอ้ยตัวแรกเลยแล้วก็คือเรียบร้อย มาแล้ว
リラ・
yes sir
リダ・ ディザイアスだ。自己紹介はこれでいいだろう。名前さえ知っていればそれでいい。用事がないなら先に行く。
ถ้าอย่างนี้ทำแรง1ไปเลยครับ
ボブキャット小隊所属
มันจะได้
アックスキャットブルー
ความสามารถให้เพื่อนด้วยในทีมด้วยนะ
着任した。うん、
โอเคสวย
私はザ・
シグナス。
報告。
シグナス。
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
はじめまして。
AG0。
指揮官こんちは。
อลิสเปล่าอลิสเปล่า
アイリス・ナイト、
โอ้ซินเวียอีกแล้วเหรอ
シルビア。
โอ้เอ้ยมาแล้วมาแล้วครับน้องไลล่าครับ โลที่70คือมาจากแบบนี้แล้วเปิดอีกเถอะเพราะว่าเอาอีกตัวหนึ่งไปเลยครับ สวยๆ นะ เอา R1 มันดีแน่นอนครับจุดนี้ ขออลิสละกันที่เหลือคือโบนัสโอเค น้องไลล่ามอบโชคให้พี่หน่อยขอแบบ นะอลิสมาด้วยนะจ๊ะฮึบไปครับ170เอ้ย80สิไม่ใช่70ฮึชึด ของหน่อย ขาว ขออลิสละกันนะถ้าขาวขอเป็นอลิส
船内施設の撤去所。
จะดีมาก
報告。
โอ้ยชิโตเซะ
天の橋小隊所属に
ไม่ได้ใช้อ่ะ
指揮官。
私は
毎度チース。私
โรสแมรี่อีกแล้วเหรอ
オートルナの大貴族。
はじめまして、指揮官。
โอ้ในสระ
ダンミル特別派遣隊。
อลิสไม่ออกเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปรอกิจกรรมน้องครีมก็ได้อลิส อ่ะมาโลสุดท้ายแล้วครับโลที่90ก็ จัดไปวัยรุ่น อันนี้ได้ไลล่าแน่ๆครับมาอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็ลุ้นกันจะได้ทองหรือเปล่านะครับ มาพร้อมครับ ลุยโลที่90ทองต้องมาอีกสักหนึ่ง ฮึบ ไม่มีทอง ขออลิสละกัน โอ้ย4ตัวเลยเหรอเอาว่ะลุ้น
ハロー指揮官。あたしはフロンティ
ต้องมาสักตัวดิ
チースガードスパイダー
โอ้เฟนดี้
ヘイリーだよ。
2ตัวผ่านไปไม่ใช่อลิสเลย
私は指揮官さん、
มอริสเหรอโอ้ my god
はじめまして、モリスと言います。
อลิสละกันตัวสุดท้ายอะ
世界で初めて、はじめまして、オートルナ、世界で初めて改造に成功。
อลิส
報告します。
โอ
私はAC04。
้ 04 เรียบร้อย
世界初の格闘型AC。
อาริสไม่ออกเลย อุ้ย อ๋อ อันนี้ได้อยู่แล้ว <laughs> ตกใจหมด นึกว่ามีแตกทองไม่ใช่ไม่ใช่
リラ。
อันนี้คือโลที่ 90 นะครับ
リラ・ディザイアスだ。自己紹介はこれでいいだろう。
น้องไลล่าน้องไลล่า ตกใจ ตกใจว่าแตกทอง โอเค โห อลิสต้องตามหาต่อไปเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรครับ แม้จะนานแค่ไหนเราก็รอครับ แม่ โอเค ก็ได้น้องไลล่านะครับ มา 2 ตัวนะ ในโลที่ 90 นะครับ ของผมก็จะทำอาวุธของน้องเขาบวก 20 ก็จะต้องเติมแพ็ค 4.99 เหรียญนะครับ เพื่อทำตรงนั้น ส่วน skill เนี่ย แหม มันดันนะ มีติ่ง 5 มาเนี่ย เดี๋ยวต้องไปคำนวณอีกทีนึงว่าเอายังไง นะครับ มา skill จริงๆ คือ skill เนี่ย ถ้ามีติ่ง 5 ตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันจะได้เลเวลเท่าไหร่อะไรยังไง คือมันทำได้ 4 skill แน่ๆแล้วตอนเนี้ย นะ ก็เหลือแต่ว่าจะเอาให้ใครบ้าง นะครับ ก็คงเอาไลล่า skill 2 กับ 3 เต็มแหละ แล้วก็น้องไลซ่าเนี่ย เอา skill 2 เต็มนะครับ แล้ว skill 3 เนี่ย อาจจะเอาแค่เลเวล 3 ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ใครเปิดน้องไลล่าได้กี่ roll ยังไง ฝากคอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยละกันนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ไปปั่นไลล่าก่อนละ ได้ R1 มาถือว่าใช้ได้นะครับ